สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสชาแนลครับ มื้อนี้ครับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งสงขลาครับ งวดนี้มาช้ามากครับผมเนาะมาช้าดีกว่าไม่มาครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ เลขวิ่งสงขลามาแล้วครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ มาเน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนนะครับ เป็นของ เอฟ ซี เลยนะครับผมเนาะ เอฟ ซี เลยครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าพหัสจะสรุปเด่นล่างวันไหน พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สรุปเด่นล่างให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพรุ่งนี้ สิบสอง ครับ แล้วก็ สิบสาม ครับ จะสรุปเด่นบน สิบสี่ ครับผมเนาะสรุปเลขเด่นเลขดังนะครับในช่องผมนะครับ มาขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับ สรุปเด่นล่าง แปด สำนักครับงวดที่แล้วชนกันที่ สอง ครับ รอก่อนนะครับ <coughs> ล่าสุดครับผม เอฟ ซี เลยนะครับ เอฟ ซี เลยมา มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับผมเนาะ เอฟ ซี เลยครับ นี่ครับ ได้ สามหก ออก หกสาม ล่างนะครับ ให้ สามหนึ่ง ออก สามหนึ่ง ได้ แปดห้า ออก ห้าแปด ได้ เจ็ดเจ็ด ออก เจ็ดเจ็ด ได้ หกหนึ่ง ออก หกหนึ่ง ครับ ได้ เจ็ดแปด ออก แปดเจ็ด ได้ สามเจ็ด ก็ออก สามเจ็ด นะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเนาะนี่ครับ ได้ สองสอง ครับ ก็ออกที่ สองสอง นะครับ ก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะนี่ครับ สูตรนี้แม่นมากครับของ เอฟ ซี เลยนะครับ หรือว่าลุงอยู่ที่อำเภอเมืองครับ จังหวัดเลยนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ สี่คู่เงินล้านมาดูชุดบนก่อนนะครับ สี่คู่เงินล้านครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับ แล้วก็ครับผมเนาะนี่ครับ เอฟ ซี เลยครับ สี่คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวครับ ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่ นะครับ อย่าลืมนะครับกลับด้วยนะครับผมเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ แต่ว่ากลับด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับ นี่ครับเพิ่นไหมาบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวสำหรับคนทุนหน่อยนะครับผมเนาะบนครับเด่นที่ศูนย์ให้ศูนย์ สามนะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ล่างเด่นที่ห้าครับ ให้ที่ห้าเจ็ดครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะสำหรับของ เอฟ ซี เลยครับ โอเค <coughs> มาดูเลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับงวดนี้ให้มานะครับผมเนาะบนเด่นที่สามล่างเด่นที่สองครับบน หกสามแปด หกสามเก้า สามแปดแล้วก็สามเก้าล่างเด่นที่สองครับสองสี่แล้วก็สองหกนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะสำหรับเลขวิ่งสงขลาครับงวดนี้ไหมาซามาครับผมเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มาครับ เลขวิ่งสงขลานะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนะครับที่อยู่ติดชายแดนนะครับขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะแล้วก็กำลังใจให้ทหารไทยทุกนายนะครับขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลา บนครับ เด่นที่สามครับ ล่างครับ เด่นที่สองนะครับบนเด่นที่สาม ล่างเด่นที่สองครับ สิบหกทับหนึ่งสองทับหก แปดครับ แล้วก็ชุดจับคู่นะครับชุดจับคู่ให้มาครับ เพิ่นให้เขียนแบบนี้ครับผมเนาะเพิ่นว่า พหัสนะอย่าลืมนะ แยกเลขวิ่งด้วยนะ ต่อมาครับผมเนาะ ชุดจับคู่ครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา งวดนี้ให้มาครับบนครับ บน บนให้มาดูก่อนนะครับ โอเค บนครับหกสามแปดครับ หก สามเก้าครับ หกสามแปดหกสามเก้านะครับแล้วก็ชุดสองตัวครับ สามแปด สามเก้าครับ ผู้ใหญ่ใจดี สงขลาลืมเขียนเลย ผู้ใหญ่ใจดีสงขลาครับ นี่ครับ ล่างครับให้มาสองคู่นะครับก็คือครับล่างเด่นที่สองครับ สองสี่แล้วก็สองหกครับ ล่างให้มาสองคู่นะครับ สองสี่ครับ สองหกครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับ ผมเป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผมเนาะ โอเค มาตรงกันหรือเปล่าดูสิ หกสามแปดหกสามเก้าสามแปดสามเก้า สองสี่สองหกโอเคตรงกัน มาครับ มาแคปหน้าจอดีกว่านี่ครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลาครับบน เด่นที่สามครับล่างครับเด่นที่สองครับ ชุดจับคู่นะครับชุดจับคู่ให้นะครับผมเนาะ มา นี่ครับ ชุดจับคู่ให้ บนครับของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับบนครับ หกสามแปด หกสามเก้า สามแปดสามเก้านะครับชุดสองตัว ล่างครับสองสี่สองหกครับล่างครับสองสี่สองหกนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้สิบเอ็ดแล้วครับผมเนาะอีกบ่กี่มื้อครับผมเนาะกับปีใหม่แล้วครับขอให้ เอฟ ซี ทางช่อง สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยตลอดปีนี้และก็ปีต่อๆไปนะครับ